โค้ชพี่หมูนะคะ โค้ชแม่อีฟพี่มิ้น แล้วก็โค้ชพี่เจอรี่หลุยนะคะ ก็เป็นผู้ที่มีพระคุณในทางธุรกิจนะคะ ที่สอนทั้งธุรกิจนะคะ แล้วก็ความรู้ต่างๆให้นะคะ จนมาถึงวันนี้เนาะนะคะ วันนี้นะคะ ต้าจะขออนุญาตมาแบ่งปันนะคะ 3 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จค่ะ ในธุรกิจ Unilever Life นะคะ แล้วก็นะ ต้านำมาจากหนังสือ Fast Start Orientation ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งชุดหนังสือในหนังสือ Action 7 นะคะ เล่มนี้นะคะ เดี๋ยวส่งไปให้เนาะ หลายๆท่านอาจจะมีบ้างแล้วนะคะ เล่มนี้ค่ะทุกท่านนะคะ ซึ่งนะคะ หนังสือเล่มนี้พูดไว้ดีมากๆนะคะ เวลาท่านเนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจใหม่ๆเนาะนะ ท่านก็จะได้ฟังหนังสือเล่มนี้จาก โค้ชของท่านหรือผู้แนะนำของท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยเนาะ กำลังจะเริ่มนะคะ หลังจากท่านเนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจเนาะ ท่านก็จะได้ฟัง หนังสือเล่มนี้จากโค้ชของท่านนะคะ มันเป็นการทำให้ท่านรู้ว่านะ เวลาเริ่มธุรกิจใหม่ท่านควรเริ่มอย่างไรนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าท่านฟังแล้วชอบประเด็นไหนนะ พิมพ์ไว้ได้เลย เผื่อเพื่อนๆหรือทีมงานของพวกเราตามมาอ่านย้อนหลังกันเนาะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้นะต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านก่อนนะ ที่เข้ามาสู่ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย ธุรกิจ Unilever Life นะคะ กำลังทยอยเข้ามา ท่านใดเข้ามาปิดไมค์ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านไปแล้วนะคะ ที่เข้ามาสู่ธุรกิจ Unilever Life เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าในอุตสาหกรรมธุรกิจนี้นะ มีผู้ร่วมธุรกิจมากกว่า 12 ล้านคนทั่วโลกค่ะทุกท่าน และท่านก็คือหนึ่งในนั้นนะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจเป็นธุรกิจเสริมนะคะ หรือเลือกเป็นอาชีพหลักก็ตามนะคะ เท่ากับว่าท่านเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วนะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตธรรมดาธรรมดา หรือเปลี่ยนสถานภาพในปัจจุบัน ไปสู่วิถีทางที่ดีกว่านะ เพราะมีคนมากมายเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขา และครอบครัวของเขาไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเช่นกันนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ด้วยธุรกิจ Unilever Life นะคะ คราวนี้ พอเราเข้ามาทำธุรกิจเนาะนะคะ จะดีไหมนะ ถ้าทำธุรกิจแล้วมีคู่มือนะคะ ที่จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จ นะ อันเนี้ยคู่มือนี้ต้าไม่ได้แต่งเองนะคะ เป็นการรวบรวมความรู้ประสบการณ์นะคะ จากคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนเรานะ หรือก็คือโค้ชของพวกเรานั่นเองนะคะ เพื่อมาบอกให้ท่านเนี่ยทราบถึงวิธีการนะคะ การประสบความสำเร็จในธุรกิจ Unilever Life นะคะ เชื่อว่าคนใหม่ๆเข้ามาเนาะจะได้รับคู่มือพวกนี้นะ หรือท่านได้รับการส่งต่อนะคะ เดี๋ยวส่งให้ดูนะคะ ชุดคู่มือเหล่านี้นะคะ เอกสารเหล่านี้นะ จะทำขึ้นเพื่อให้ท่านเนี่ยทราบถึงวิธีการที่ง่าย และทรงประสิทธิภาพที่สุดนะคะ ให้ท่านนี่หลีกเลี่ยงจากหลุมพรางที่จะเกิดขึ้นอยู่เสมอนะคะ เวลาท่านทำธุรกิจนะคะ และท่านเนี่ยจะค้นพบสิ่งที่ช่วยท่านก้าวหน้าสู่ความสำเร็จในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ใครมีแล้วบ้างเอ่ยคู่มือชุดนี้นะคะ ใครมีแล้วพิมพ์มาได้เลยนะ นะคะ ใครมีแล้วบ้างนะ มีแล้วนะคะอ๋อพี่โกบอกมีแล้วสุดยอดมากๆค่ะพี่โก คุณเต้ยก็บอกมีแล้วนะคะ โอ้ สุดยอดค่ะ ท่านใดมีแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น เคล็ดลับวิชาเนาะที่ท่านเนี่ยใช้ได้ตลอดการทำธุรกิจเลยนะ ถ้าใครยังไม่มีนะให้ท่านเนี่ยรีบติดต่อจากโค้ชของท่านเลยนะ ขอซื้อจากโค้ชของท่านนะ เพราะว่าท่านจะใช้คู่มือชุดเนี้ย ตลอดการทำธุรกิจของท่านจนกว่าท่านจะประสบความสำเร็จ และส่งต่อความสำเร็จให้กับทีมงานของท่านเองด้วยนะคะ นะ ใครมีแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดอ่านบ้างเอ่ยนะ <laughs> อันเนี้ยนะท่านนะไม่ว่ากันแต่ว่าหลังจากฟังต้าวันนี้แล้วนะ ท่านได้รับมันแล้วเนี่ยท่านต้องรีบกลับไปอ่านทำความเข้าใจนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ท่านได้คู่มือชุดนี้ไปเนี่ยนะคะ เพราะมันจะทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจแล้วก็เริ่มธุรกิจได้ง่ายนะ ท่านไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกนะคะ และท่านจำเป็นต้องทบทวนมันซ้ำๆนะ ไปพร้อมกับการลงมือทำนะคะ บอกเลยว่าถ้าวันไหนท่านเกิดความสงสัยไม่แน่ใจ หรือว่าลงมือทำแล้วยังไม่เห็นผลลัพธ์นะ ท่านต้องรีบกลับไปอ่านมันค่ะนะคะ เมื่อท่านเข้าสู่ธุรกิจ Unilever Life นะคะ เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็อยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะ งั้นถามทุกท่านเลยค่ะนะคะว่า ทำธุรกิจ Unilever Life เนี่ยอยากสำเร็จง่ายไหมคะทุกท่าน นะใครอยากสำเร็จง่ายบ้างนะพิมพ์มาอยากสำเร็จง่ายนะคะ อยากสิพี่โกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังต้าเนี่ยมี3ขั้นตอนแค่นั้นนะคะ วันนี้นะที่ท่านสามารถเนี่ยนำไปใช้เพื่อให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายในธุรกิจ Unilever Life นะคะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง3ขั้นตอนสู่ความสำเร็จกันเลยนะคะมีรูปให้ด้วยนะคะวันนี้ อันนี้เป็นรูปคร่าวๆเนาะแต่เดี๋ยวจะมาอธิบายกันอีกทีนะคะ หลังจากที่ต้าพูดเกี่ยวกับ3ขั้นตอนสู่ความสำเร็จแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาบ้างเนาะหรือนะคะท่านใดที่เริ่มมีทีมงานนะคะ ท่านอาจจะต้องนะนำเสนอนะคะ ชุดคู่มือชุดนี้ให้ทีมงานของท่านฟังในช่วงแรกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านต้องส่งต่อให้ทีมงานของท่านเนี่ย สามารถอธิบายขั้นตอนแบบนี้ให้ทีมงานของท่านได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งใจฟังดีๆนะคะจะมาแบ่งปันนะเกี่ยวกับ3ขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะคะ ข้อแรกเลยนะคะในการทำ3ขั้นตอนนะขั้นตอนแรกนะก็คือการใช้สินค้าค่ะ นะคะ บอกเลยว่าคนที่เริ่มธุรกิจใหม่ๆส่วนมากเลยนะคะจะตกม้าตายตั้งแต่เริ่มต้นในขั้นตอนเรื่องการใช้สินค้าค่ะ นะคะอันนี้ต้องบอกความจริงนะมันเป็นการตกม้าตายเลยเพราะว่าอะไรเขาเหล่านั้นนะคะเขาเนี่ยยังไม่สนใจการใช้สินค้าค่ะบางคนก็บอกว่าขอขายก่อนนะคะก็อาจจะขายได้ในช่วงแรกนะคะ แต่ว่าถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยนะคะจะบอกว่าท่านเนี่ยต้องใช้สินค้าจริงๆนะ ท่านลองคิดดูนะคะถ้าท่านบอกว่าสินค้าเนี้ยมันดีมากๆเลยนะกับใครต่อใครก็ตามที่ท่านไปนำเสนอขายมันนะ โอ้สินค้านี้มัน work มันสุดยอดนะโดยที่ท่านเองยังไม่ได้ทดลองใช้มันจริงๆว่ามันดีหรือเปล่านะคะ หรืออย่างช่วงโควิดระบาดหนักแบบนี้นะคะท่านบอกว่าโอ้ยมากิล็อกไลท์เนี่ยนะคะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันต้านโควิด โดยที่ท่านเองก็ไม่ได้ใช้มันดูแลตัวท่านเองเลยนะคะหรือว่าดูแลคนที่ท่านรักเลยเนี่ยนะคะ ท่านคิดดูนะคะว่าท่านจะเป็นคนเช่นไรนะ แต่ต้าไม่ได้บอกว่าท่านต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด200รายการที่บริษัทเรามีนะคะ ท่านไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะขายรถขายบ้านเพื่อที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ เพียงแต่วันนี้นะต้าจะบอกว่าท่านสามารถจัดสรรงบประมาณของท่านเนี่ยตามกำลังที่ท่านมีนะเพื่อได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่าง ที่ท่านต้องใช้มันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะเพียงแค่ท่านเนี่ยเอาง่ายๆเลยค่ะเปลี่ยนจากที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะคะมาใช้สินค้าของ Unilever Life นะเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้เริ่มทำธุรกิจแล้วก็เริ่มทำการขยายตลาดได้ง่ายนะ ยกตัวอย่างนะคะอย่างต้าเองเนี่ยตอนที่มาทำธุรกิจเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินมากมายนะคะเท่าที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ที่มาใช้กับตัวเองได้นะคะ แต่เราเนี่ยสามารถลดค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ค่าแต่งตัวนะ กระเป๋าเสื้อผ้าเนาะ เป็นผู้หญิงเราก็ต้องแบบรักสวยรักงามใช่ไหมคะ แต่ว่าเราลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ได้ค่ะ เพื่อมาลงทุนในการใช้สินค้าของเราเองนะคะ หมายถึงนั้นเราจัดสรรงบนะคะ บางส่วนนะที่มันไม่จำเป็นเนาะ เสื้อผ้าเราใช้ซ้ำได้ไหม ได้ค่ะทุกท่าน นะ แล้วลองมาลงทุนการใช้สินค้าของเราเองนะคะ หรือง่ายๆเลยค่ะท่านนะคะ ท่านลองไปสำรวจนะคะ ห้องน้ำ โต๊ะเครื่องแป้งที่บ้านของท่านนะคะ เราใช้อะไรอยู่บ้างนะ แล้วให้ท่านเนี่ยเปลี่ยนที่ซื้อค่ะนะคะ มาซื้อสินค้าของเราไปใช้ ยกตัวอย่างนะคะท่าน เซรั่มกันแดดนะ เซรั่มกันแดดเนี่ยต้าบอกเลยว่าทุกท่านเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ท่านต้องทากันแดดนะคะ ในยุคนี้นะ เพราะอะไรนะ มันไม่ใช่แค่แบบเสริมสวยเสริมหล่อหรือว่าอะไรนะคะ แต่มันใช้เพื่อป้องกันรังสีต่างๆนะ ทั้งจากแสงแดด แสงไฟ หรือแสงจากมือถือ ไม่มีใครในยุคนี้เนาะ ไม่ใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์ในการทำงานใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อผิวหนังของท่านโดยตรงเลยนะคะท่าน แล้วก็ มันจะทำเนี่ย มันจะส่งผลเนี่ยนะคะ สะสมนะคะ เป็นสารพิษที่จะนำไปสู่การเป็นมะเร็งผิวหนังได้เนาะ โอ้โห ไม่ใช่แบบธรรมดาเลยนะ มันอันตรายจริงๆนะคะ ซึ่งถ้าท่านไม่ใช้กันแดดแล้วเนี่ย ท่านจะไปนำเสนอคนอื่นได้ยังไงว่า เฮ้ย กันแดดของเรามันดีนะ ทุกคนต้องใช้นะคะ ไอ้กันแดดอาวิยองเนี่ยนะคะ มันดีสุดยอดนะ เป็นเนื้อเซรั่ม SPF 50 บวก จริงๆคือ 80 นะ PA 4 บวก ซึ่งแบบมากที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลยนะคะ มีการทดสอบการต้านอนุมูลอิสระในกันแดดด้วย โอ้โห พี่โกบอกว่าทุกคนต้องใช้ผมก็ใช้นะ โอ้ สุดยอดค่ะพี่โกนะคะ จริงๆนะ ทุกท่านต้องใช้นะคะ คือกันแดดอะไรอะที่มันมีการทดสอบการต้านอนุมูลอิสระในกันแดดด้วยไม่มีนะคะ นะ ในท้องตลาดไม่มีนะ แล้วขอโทษนะคะ กันแดดเราราคา 1,600 บาท นะ แต่ว่าบอกเลยนะ ต้าใช้ทุกวันนะคะ หยดขนาดเหรียญ10 บาทนะคะ ใช้ได้4เดือนค่ะทุกท่านนะ คุ้มมากนะ จะบอกว่า 1,600 ใช้ได้4เดือนตกเดือนละ400 บาท คุ้มมากๆ คุ้มสุดๆนะ แล้วก็ โอ้โห เนื้อแบบนี้นะ ซึมเร็วสุดๆ ไม่มีในท้องตลาดนะคะ เป็นเนื้อกันแดดล่องหนนะคะ ราคาเท่านี้คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะ จะบอกว่าฉะนั้นเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ คุณภาพสูงนะคะ ราคาเหมาะสมด้วยนะคะ คุ้มมากๆนะคะทุกท่าน น้องต้อมบอกว่ากันแดดผมใช้คนเดียวใช้ได้เป็นปีเลยครับ โอ้โหนะคะ แนะนำทาแบบขนาดเหรียญ10นะคะ หรือว่าวันไหนที่เราใช้แสงมากๆ ออกแดดมากๆเนี่ย เราก็ทาซ้ำทับกับเครื่องสำอางเมคอัพที่เราใช้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันนะคะ คราวนี้นะคะ ท่านจะสังเกตนะ โค้ชเนี่ยก็จะชอบเชียร์นะ เชียร์ให้เราใช้สินค้ามากเลยนะ โค้ชจริงๆโค้ชเนี่ยไม่ได้อะไรจากเราเลยนะ ท่านนะคะ ต้าจะบอกโค้ชไม่ได้อะไรจากเราเลยนะ ถ้าเราใช้สินค้าแล้วสุขภาพเราดีขึ้น เราสวยขึ้นหล่อขึ้น นั่นคือร่างกายของเราค่ะท่าน มันไม่ใช่ร่างกายของโค้ชเลยนะคะ แต่ที่เชียร์นะ เพราะโค้ชรู้ว่าถ้าเราได้ใช้สินค้าด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นการพิสูจน์ค่ะว่าสินค้าที่เราใช้เนี่ยมันดีจริงๆนะ ดังนั้นนะ ถ้าเราพิสูจน์ด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ ว่ามันมีนวัตกรรมสูงนะ เราจะสามารถนะคะ แนะนำการทำตลาดได้ง่ายนะคะ ท่านจะเกิดความมั่นใจค่ะ และนำเสนอได้อย่างมั่นใจด้วยนะคะ ท่านจะไม่ตะขิดตะขวงใจในการนำเสนอสินค้าค่ะ ที่ท่านไม่เคยใช้ให้กับคนที่ท่านรักหรือท่านรู้จักนะคะ ยิ่งถ้าใช้แล้วเห็นผลเนี่ย ยิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ท่านก็จะสามารถขยายตลาดได้ง่ายนะ ถ้าท่านมีงบน้อยนะ ถ้าท่านมีงบน้อยใช้ยังไงคะ วันนี้จะแนะนำเนาะ ถ้าท่านมีงบน้อยเนี่ย ให้ท่านนะคะ ใช้ให้เร็วที่สุดค่ะ หมายถึงยังไงคะ ใช้ให้เร็วนะ อย่างเช่นท่านบอกว่า อุ๊ย อยากสุขภาพดีนะ อยากเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยท่านเนี่ยซื้อมากิมาทานนะ แต่ว่าถ้าท่านกินมากิแบบวันเว้นวันซองนะ อันเนี้ยนะ แปลว่าท่านใช้ช้าเกินไปนะ มันก็อาจจะไม่เกิดผลลัพธ์กับร่างกายของท่านนะ หรือแบบบางคนเนี่ยกินบ้างไม่กินบ้าง กินแบบไม่ตั้งใจกินนะ หรือกินแบบกลัวหมดนะ อันเนี้ยนะ ต้าจะบอกว่า เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะ กว่าสุขภาพของท่านจะดีขึ้น หรือว่าท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ให้ท่านใช้ให้เร็วที่สุดนะคะ กินแบบจัดเต็มนะ ยิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะ ท่านก็จะเกิดแบบความมั่นใจมากขึ้นเนาะ ท่านสุขภาพดีขึ้น ท่านนอนหลับสบายขึ้นนะ โอ้โห อันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นกับร่างกายท่านจริงๆนะ บอกเลยนะคะว่าถ้าท่านเนี่ยใช้เยอะท่านจะพูดน้อยนะ แต่ถ้าท่านใช้น้อยนะ ท่านต้องพูดเยอะค่ะ นะคะ ทุกท่านนะ เรื่องของการใช้สินค้านะคะ อันเนี้ยท่านน่าจะพอเข้าใจไปแล้วเนาะนะคะ อันเนี้ยมาขั้นตอนที่2กันบ้างค่ะ ขั้นตอนที่2สู่ความสำเร็จนะคะ ก็คือการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ทุกท่านวันนี้มาเรียนรู้เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดนะคะ เพราะว่าอะไรนะ คือ หากท่านเนี่ยต้องการสร้างธุรกิจของท่านให้รวดเร็วที่สุดนะ เท่าที่จะเป็นไปได้ ท่านต้องยินดีแล้วก็เปิดใจรับคำแนะนำค่ะ นะคะ เพราะว่าอะไรนะ ท่านต้องยอมที่จะเรียนรู้ระบบจากทีมของท่านนะคะ ท่านจะพบว่าการตลาดแบบเครือข่ายนั้นน่ะ ต่างจากธุรกิจอื่นค่ะ สิ่งที่ใช้ได้ผลดีในธุรกิจอื่น มักจะไม่ให้ผลดีในการทำธุรกิจนี้ค่ะท่าน ซึ่งโค้ชของท่านเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการ กลยุทธ์ และเทคนิคซึ่งใช้ได้ผลดีที่สุดมาก่อนแล้วนะคะ ขอให้ท่านทำงานร่วมกับโค้ชของท่านค่ะ เพราะว่าโค้ชของท่านเนี่ยเขาจะสอนระบบการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขารู้นะคะ โดยไม่เก็บเงินท่านแม้แต่บาทเดียวค่ะนะ ท่านโค้ชคนไหนเก็บเงินเนี่ยมาบอกได้นะคะ เว้นแต่เป็นโค้ชนะคะ เป็นคอร์สที่ คิดขึ้นมานะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เข้าร่วมแล้วก็ ได้เรียนรู้ไปร่วมกันกับทีมอื่นๆด้วยนะคะ จะบอกว่าโค้ชของท่านเนี่ยไม่เก็บเงินแม้แต่บาทเดียวในการสอนท่านทำธุรกิจนะคะ นอกจากนั้นนะ ท่านยังมีระบบเรียนรู้จากบริษัท หรือจากทีมนะ สมัยก่อนโควิดเนี่ยเนาะนะคะ ถ้าใครยังมาแบบ เมื่อก่อนนะ เราเนี่ยต้องเข้าไปเรียนรู้กันที่ center ใช่ไหมคะ เสียเวลาในการเดินทาง เสียค่าใช้จ่ายเดินทางอีกนะ ยิ่งคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยทำยังไงคะ นะ บางท่านเนี่ย โอ้โห ต้องนั่งเครื่องบิน นั่งรถทัวร์นะ มากรุงเทพนะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้จากทีมนะ โอ้โห ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างคะ นะ มาเรียนรู้แบบ โอ้โห สุดยอดนะ ต้านับถือใจจริงๆนะ บางท่านนี่ โอ้โห อย่างพี่อูเนาะ อยู่ปัตตานีใช่ไหมคะ นั่งเครื่องบินมาเนี่ยนะ ต้าเห็นแต่ละครั้งเนี่ยสุดยอดนะ ขอบคุณ ชื่นชมจากใจเลยนะคะ แล้วก็แต่ตอนนี้เป็นยังไงคะทุกท่านนะ เป็นโอกาสของทุกท่านมากเลยนะคะ ท่านสามารถเรียนรู้ได้จากที่บ้านนะคะ เพียงใช้มือถือเครื่องเดียวของท่านนี่แหละนะคะ ในยุคนี้เราออนไลน์ 100% เลยเนาะนะคะ ในยุคของโควิดนะ เพียงแค่ท่านเนี่ยพาตัวท่านเองเข้ามาห้องเรียนรู้นะคะ ซึ่งมีทุกอย่างให้ท่านแล้วจริงๆค่ะทุกท่านนะคะ ไม่ใช่แค่ธุรกิจเรานะคะ ที่ต้องเรียนรู้นะ ที่ต้าเล่ามาเนี่ยนะคะ ธุรกิจอื่นๆนะคะ ยิ่งต้องเรียนรู้ตลอดเวลายิ่งกว่าเราอีกนะคะท่าน แถมเรียนแบบจ่ายเงินด้วยนะคะ นะคะ ทุกการเรียนทุกวงการทุกการทำงานเนี่ยต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมและพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเหมือนกันนะคะท่าน อย่างที่ท่านฟังต้าในตอนนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่ง เป็นระบบเรียนรู้นะคะ ที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยมั่นใจแล้วก็ เข้าใจในการทำธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะ ยิ่งช่วงที่ท่านเข้ามาในธุรกิจใหม่ๆนะคะ ต้าบอกเลยว่า ยิ่งเป็นเวลาทองนะ ที่ท่านต้องตักตวงความรู้ของท่านเนี่ย นะ ให้ท่านเนี่ยเข้าเรียนทุกคอร์สนะคะ ทุกคอร์สที่บริษัทมีนะ ทุกการประชุมร่วมกับโค้ชของท่านนะ หรือแม้ว่าจะเป็นการเรียนย้อนหลังก็ตามเนี่ยนะคะ ให้ท่านเนี่ยตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าเวลาที่ท่านเข้ามาใหม่ ซึ่งเวลาเนี้ยท่านยังไม่มีทีมงานนะ ท่านจะสามารถแนะนำทีมงานของท่านว่านะ เมื่อเขาเข้ามานะ เมื่อท่านมีทีมงานเข้ามาแล้วเนี่ย ท่านจะสามารถแนะนำทีมงานของท่านได้ว่า หัวข้อการเรียนรู้เนี่ย แต่ละหัวข้อเนี่ยมีประโยชน์กับเขายังไงบ้างนะคะ มันเป็นประโยชน์ของท่านเลยนะ และท่านก็จะได้เข้าใจด้วยนะคะว่า แต่ละหัวข้อเนี่ยนะคะ ท่านสามารถนำไปปรับใช้ในการทำธุรกิจอย่างไรบ้างนะคะ มันเป็นความจริงนะที่ท่านเนี่ยไม่สามารถสอนทุกหัวข้อแก่ทุกคนในทีมของท่านได้นะคะ แต่จะดีกว่าไหมนะ ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญ ที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ มาถ่ายทอดความรู้ให้ท่านแบบฟรีๆนะคะ นั่นแปลว่าท่านจะสามารถใช้ระบบอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไม่เสียเวลาลองผิดลองถูกนั่นเองนะคะท่าน ไม่มีคนประสบความสำเร็จในธุรกิจคนไหนนะคะ ที่ไม่เรียนรู้เพิ่มนะคะ ท่านลองไปฟังหรือว่าไปถามจากท่านที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจก็ได้นะ ทุกคน ล้วนผ่านการเรียนรู้นะคะ ยิ่งสำเร็จนะ เขายิ่งต้องเรียนรู้นั่นเองนะคะ เราไปถามโค้ชของท่านก็ได้ว่า เอ้ย ต้องเรียนรู้ไหมนะคะ เชื่อว่าโค้ชของท่านทุกท่านเนี่ย เรียนรู้ทุกท่านเลยนะ แม้แต่วันนี้นะ โค้ชพี่เดียวนะ ซึ่งประสบความสำเร็จมากๆในธุรกิจของเรานะ ท่านเองก็ยังเข้าห้องเรียนนะคะ เหมือนกับพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นหลักฐานเป็นเครื่องยืนยันนะว่า คนสำเร็จต้องเรียนรู้จริงๆค่ะนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ที่ท่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นะคะ คือการลงมือปฏิบัตินะคะ การชวนคนค่ะทุกท่านนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ท่านจะสำเร็จง่ายมากๆนะคะ ถ้าท่านทำ2ขั้นตอนข้างต้นก่อนนะคะ คืออะไรนะคะ ก็คือท่านสามารถใช้สินค้านะคะ ด้วยตนเองนะคะ ท่านเข้าระบบเรียนรู้นะคะ ด้วยนะคะ เพื่อให้ท่านเนี่ยเข้าใจธุรกิจได้มากขึ้น และท่านสามารถชวนคนนะคะ ไปพร้อมๆกับการเรียนรู้แล้วก็ใช้สินค้านะคะ หลังจากที่ท่านเนี่ยเรียนรู้ใช้สินค้าแล้วท่านสามารถแบ่งปันนะคะ ให้กับคนที่ท่านรักนะคะ ไม่จำเป็นต้องได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่มีในบริษัทนะคะ หรือ รอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วค่อยลงมือทำอันนี้ไม่จำเป็นนะคะหรือท่านอ่านหนังสือทุกเล่มเลยนะคะที่เกี่ยวกับธุรกิจเข้าใจทุกรายละเอียดเกี่ยวกับแผนธุรกิจนะคะท่านไม่จำเป็นต้องสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะคะแต่ท่านสามารถเริ่มทุกอย่างพร้อมกันตั้งแต่บัดนี้ค่ะท่าน นะต้าจะบอกว่าถ้าท่านรอความสมบูรณ์แบบนะคะท่านอาจจะต้องรออยู่อย่างนั้นตลอดไปนะคะท่าน เมื่อท่านได้พิสูจน์สินค้าแล้วว่ามันดีจริงๆนะคะ หรือเรียนรู้แล้วว่าธุรกิจนี้มันดีนะคะท่านสามารถไปบอกต่อกับคนที่ท่านรักนะคะให้นึกถึงเวลาที่ท่านเนี่ยได้ทานอาหารที่ร้านอร่อยนะคะ มันเหมือนกันเลยนะคะ แล้วท่านเนี่ยก็อยากจะพาครอบครัวของท่านไปทานใช่ไหมคะเพราะมันอร่อยมากเลยนะหรือว่าท่านเนี่ยอยากคุยกับ เพื่อนร่วมงานของท่านนะคนที่ทำงานว่าอุ๊ยร้านนี้มันอร่อยมากเลยนะแนะนำให้ไปทานค่ะนะคะธุรกิจนี้ก็เหมือนกันค่ะนะคะ ธุรกิจ Unilever Life นะ ท่านมีหน้าที่นะคะแบ่งปันบอกกล่าวนะคะให้กับคนที่ท่านรักนะคะหรือคนที่ท่านรู้จักนะคะ ว่าธุรกิจนี้มันดียังไงนะคะ แล้วก็ท่านสามารถนัดหมายนะคะในช่วงแรกนะท่านไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ธุรกิจทั้งหมดนะคะแต่ท่านสามารถนัดหมายเพื่อให้มาฟังข้อมูลธุรกิจกับโค้ชของท่านได้นะคะ ส่วนการตัดสินใจนะคะให้เป็นหน้าที่ของเขาค่ะ นะคะ นะท่านบอกว่าร้านอาหารนี้อร่อยนะคะแต่ไม่จำเป็นว่าทุกท่านเนี่ยจะต้องไปกินอาหารตามที่ท่านบอกนะธุรกิจนี้ก็เหมือนกันนะคะเขาเป็นผู้ตัดสินใจว่านะคะเขาจะเข้ามาสู่ธุรกิจหรือไม่นะคะนะ เพื่อให้ได้ผลดีที่สุดนะคะในช่วงแรกเนี่ยขอให้ท่านทำกระบวนการนี้กับโค้ชของท่านนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยสามารถหารือกับโค้ชถึงสิ่งที่ผู้มุ่งหวังของท่านต้องการนะคะและไปให้โอกาสทางธุรกิจ หรือไปแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะกับเขาเนี่ยเพื่อช่วยให้เขาเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้น แม้บางครั้งนะคะการไปแบ่งปันนั้นเนี่ยอาจจะถูกปฏิเสธก็ตามนะคะ ขอให้ท่านระลึกเสมอเลยว่านะคะ ถ้าท่านไปให้ใจจะเบา นะคะแต่ถ้าท่านไปเอาใจจะหนักค่ะท่าน พร้อมนึกถึงเป้าหมายของท่านเนี่ยที่ท่านต้องการเมื่อท่านสำเร็จจากธุรกิจนี้แล้วนะคะ ให้ท่านนึกถึงเป้าหมายเสมอเลยค่ะนะมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านนะนำไปสู่ความสำเร็จในธุรกิจแล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในการทำงานนะคะ นะ แล้วก็บอกเลยว่าโปรดทำธุรกิจของท่านอย่างจริงจังสม่ำเสมอนะคะ ไม่ลดละความพยายามจากเป้าหมายของท่านค่ะ นะคะ ในธุรกิจ Unilever Life นะคะ การที่ท่านไม่ได้ลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนบาทนะ ไม่ได้แปลว่าท่านจะสร้างรายได้น้อยไปกว่านักธุรกิจระดับต้นๆของประเทศเรานะคะ ถ้าท่านทำธุรกิจของท่านแบบงานอดิเรกนะ ท่านก็จะได้รับรายได้แบบงานอดิเรกนะคะ แต่ถ้าท่านทำธุรกิจจริงจังนะคะ นะ ท่าน ขออภัยนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วรบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะ อยู่ข้างซ้ายมือนะคะของท่านเนาะปิดให้เป็นขีดสีแดงนะคะ จะได้รับฟังไปพร้อมกันนะใกล้จบแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวไปต่อนะคะ นะคะ บอกเลยนะ ถ้าท่านทำธุรกิจแบบงานอดิเรก ท่านจะได้รับรายได้แบบงานอดิเรกนะคะ แต่ถ้าท่านทำให้มันเป็นธุรกิจที่ท่านทำแล้วอย่างจริงจังนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จ มีรายได้สูงตามแผนธุรกิจที่ท่านต้องการเลยนะคะ นะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะสำหรับ 3 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะคะ จริงๆเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากเลยนะคะ ในการทำธุรกิจเนาะ เพียงแต่ว่าท่านต้องลงรายละเอียดนะกับมันนิดนึงนะคะ ใช้สินค้าอย่างจริงจังนะ เรียนรู้อย่างจริงจัง แล้วลงมือทำด้วยความจริงจังอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะสำหรับขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะ การใช้สินค้า การเรียนรู้ การออกไปแบ่งปันนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะ จะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าท่านใดเนี่ยมีข้อสงสัยนะคะ